นี่กูสาวหูใช่ไหมเรารักเพื่อนเราอุตส่าห์เลือกตัวที่เราไม่ถนัดกันใช่ไหมเพียเนาะ
ไอหาเล่นต่อโกงมา เมื่อก่อนมันเล่นต่อโกง
ใครเหรอ ตัวโกงตัวโกงอะไรวะ
อันติมันโกง อันติมันยิงไกล ยิงได้เกือบทั่วแมปอะครึ่งแมปอะง่ายๆ ไม่ครึ่งดิ
เฮียไอ้มังกร
ประมาณหนึ่งส่วนสี่อะถือว่าเยอะอยู่อะ
อัดด้วยไหมว่าไอเนี่ยกำลังแข่งกันเอง
ไม่
แข่งกันเองก็ตายห่าไปซะกูจะคิวมึงก่อนคนแรกเลยเอาพูดอย่างเงี้ย
อืม อ้าวอ้าวจะคิวออมเหรอได้ได้เพื่อน
อะไร
ออมเดี๋ยวยึดหลังนะเว้ย
ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้
ถ้ามึงกับแรงกูยอมรับเลย
แรงป้าแกตีจิ้งจิ้งจอกไม่มี skill อะไรแรงเลย
เอ้า ท่ามึงสองเด้งเปล่าเด้งหน้าเด้งหลัง
ท่าอะไรวะเด้งหน้าเด้งหลัง ท่าอะไรวะ
โอ้โห อ๋อท่าแรกของกูนี่แบบมาเปิดมานี่เออหือ ท่าสองอ่ะท่าสองโอเคท่าสามโอ้ยสนุกบอกเลยสนุกเปิดมาก็สนุกแล้ว ตัวกูมันเน้นอะไรวะ
ออมอยากให้มังกรเดินมาหาเปล่า
เออไม่ดีกว่า
เรามีจูบพิฆาตว่ะ
เราเอาวางไว้ตรงนั้นแหละ
มังกรมารับจูบเราเร็ว
แม่งเมื่อกี้ตอนอัดนี่ขยับไม่ได้ดั่งใจเลย จูบพี่คงมีค่าอะไรกูไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเดี๋ยวก็รู้เอง
เอากูไม่รู้จักไงเออ
นายรู้จักแน่จูบพิฆาตของสาวน้อยจิ้งจอกมันเป็นไง
ไม่รู้เว้ย
รู้สึกตัวละครมันจะเล็กกว่าเดิมปะวะ
เออว่ะ
นะมึงโจมตีกูตลอด
อย่าไปกลัวออม
นะไม่รู้มึงเข้ามา ไม่รู้ไม่โดนแต่ทำไมมานากูลดเยอะจังวะ ตัวนี้แบบโคตรเปลืองมานาจริงยอมรับเลย
กูไม่ต่างกัน
น่ารักว่ะตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้
ไอตัวเดินเล่นในแมปเนี่ยนะ
ปัง
ออมถอยมาเพื่อน
โอ้ย
เอ๊ะไม่โดน
เยอะเยอะเยอะ
ออมกลับบ้านไป เดี๋ยวเราสู้เอง
จ้า
เอ้ยไม่ไม่ออมไม่ต้องกลับบ้าน
โอเค
ออมรอก่อน
ตัวนี้นี่แม่งสนุกอย่างนี้นี่เองเข้าใจเลย
กลับบ้านไปมันไม่เพิ่มเลือด
เพิ่มเลือดเหรอ่ะ
เพื่อนมานานายหมดแล้ว อย่าคิดว่ากลับบ้านแล้วมานาจะเพิ่มนะเพื่อน
อืม
<laughs> ฉันเล่นแบบนี้จนชำนาญแล้ว นายไม่มีทางกลับบ้านแล้วได้มานานายก็ไม่สามารถซื้อของได้ด้วย
เปล่า กูมีกฎแล้วเพิ่มมานาเว้ย
แล้วไงวะ
อ้าไม่โดน
โอ้เคลียร์คีปได้เร็วกว่ามึง
เอ๊ะเลือดมันไม่เพิ่มเหรอตัว
อืมมันไม่เพิ่มมันไม่เพิ่ม
ปัง โดนอีกหนึ่งดอก
เฮ้ยทำไงอะเลือดกูไม่เพิ่ม
อืม
มึงไปไหนปังชอบตัวนี้ว่ะแม่งสะใจดี
อืม ไปก่อนไปก่อนอย่ารู้เลย
ขวดเลือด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 ไม่รู้อะ แม่งขวดเลือดกูก็ซื้อไม่ได้
ซื้อได้ดิ
ซื้อไม่ได้ จนกว่าจะตาย
ก็กูซื้ออยู่เนี่ย
ก็ต้องซื้อเริ่มตอนเริ่มต้นเท่านั้นไง
เออ ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวกูจะสู้จนตาย
อ๋อมเห็นไอ้นี่เปล่ารูปไอ้เนี่ยรูปบวกที่เราเก็บไปมาเก็บไปเก็บด้านหลังดิ เออมันจะเพิ่มเลือด
ค่อยชั่ว
มึงหลบทำไม
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ
ครับ
ฮ่าฮ่า หายไปก่อน
ทำอะไรพวก
โอ้กูกำลังจะไล่เลย
เออ ตอนนี้ออมไม่ช่วย
แม่งเรื่องกูฮะ
ฮึม แต่ว่านายคิดว่าตัวเองเก่งแล้วใช่ไหม
ไม่หรอก
ได้ครับพี่ จัดให้ เพราะความเก่งจริงๆน่ะไม่ได้มีไว้พูด
อย่าอย่าสิไอ้ห่า
ถามมาเลย
อย่าให้กู
ก่อนเดี๋ยวค่อยลุยก็ได้รอเลือดรีเจนมันก่อน ออมอ่ะ
เฮ้ยเขาคิดได้ออกแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโจมตีเขาเว้ยมังกรเชื่อเขาเขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์แกเว้ยมึงก็ว่ามึงไปกูก่อน
ตาย เฮ้ยไม่โดนอ้า เจเจเจ เจ มึงฆ่ากู
มึงก็ มึงก็ตาย
ฮะ
มึงมาอ่านฆ่ากู
เพราะมึงนั่นแหละ
ก็บอกแล้วความรักทำให้คนตาบอด
ฮะ แล้วเค้กนี่มันคือห่าเลยวะ
เค้กอะไรอ่ะ ไอ้นี่บ้านไอ้หิวหน้าบ้านเองปะเก็บแล้วนะขอบ
เออตามสบาย
เฮ้ย กูซื้อเลือดจนตังกูหมดแล้วเอาดิไม่ตายเว้ย
ขอบใจ แทนที่จะซื้อของ <laughs> ไปซื้อเลือด อ๋อมึงดู
ก็ซื้อแล้วไง
สู้
แป๊บแป๊บ ซื้อเกาะ
เพื่อนเดินมาหาเราทำไมอ่ะติดใจแล้วเหรอ อะไรยิงไร
ทีนี้แหละ ไอ้มังกร
ยิงไรยิงให้แม่นหน่อย
อื้อหือ
มึงตาย มึงมาพร้อมกับความมั่นใจร้อย
อะไร
Don't hold back.
เปอร์เซ็นต์เว้ย
ออมอย่าเก็บเลือดนะออมเลือดเต็มอยู่นะ
อะไรมากูต้องตาย
ยังยังไม่เก็บยังไม่เก็บยังไม่เก็บเขายังวิ่งมาไม่ถึงเลย
ต้องตาย
อย่าเดินผ่านเลือดก็พอ ว้ายก็ยิงไม่โดนเอ้ยนี่เกือบละเกือบละ เกือบจะให้ความรักละ เอ้ยออมอย่าในป้อมอย่าถอยถอย
อย่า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 
อย่าหิวเนี่ยออม
ลืมลืมลืม
No one looking anyway.
ปัง
ยังไงวะเรายังไงวะหนีหนีไปไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ย skill ว่าวละ skill ว่าวแล้ว skill ว่าว <coughs> skill ว่าวแล้ว
เล่นตัวนี้สนุกว่ะ
skill ว่าวแล้วไง skill ว่าวแล้วไง
แล้วอันติแม่งใช้ไงวะกูใช้เป็น
เออ อยู่ในป้อมเกิน
เฮียเฮียเมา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 
ไอ้เมาส์นี่อะไรพูดมากหรืออะไรไอ้เมาส์นี่
ก่อนจัดของก่อน
ปัง
อืม
มังกร จะตามฆ่ามึง
เหมือนฆ่ากูได้เออชาติหน้า
ถ้าเมากูไม่ค้างนะเมื่อกี้มึงตาย
ไม่เกี่ยว
I know what they desire.
อืมฮึ
กูใช้อันติตัวนี้เป็นว่าใช้ไงวะอันติ
ไม่รู้ก็ถึงบอกว่ามันโกงไงแต่กูไม่รู้ที่ใช้
ศพกูดูดีสุดละ
They've exhausted their use.
แบบแม่งสามารถยิงจากฝั่งนี้ไปฝั่งมึงได้อะ
<laughs> ก็ใช่ไงก็ถึงบอกอยู่
กูถอยก่อน
Don't hold back.
กูไม่ไหว อืมตรงนี้เอง
มังกรยังไม่มาเรายังไม่กลัวเราจะสู้ต่อไปเฮียมึงมาทำแพ้ไอ้เฮียอะไรเรา
มาสิฮะ
ว้ายไม่โดนเฮีย มาดิมาดิมาดิ
อีกเลือดบ้านมึงก่อน
Shall we?
พุทธใหญ่ อ้าวว้าวว้าว
อันติ
โอ้ยเสี่ยวอย่าให้นะอุ้ย
ไปแล้ว มาอยู่สองอะสบายหรอก
How
อย่าไปโดนนะไอ้ตรงเมื่อกี้
มึงเอาเลือดบ้านกูไปทำไม อ้ายเจ้าพี่มาแล้วนะ
เขาเรียกว่าตรงจูบพิฆาตใจ ไม่เจ็บไม่เจ็บ ออมถอย เจ๋ง
อู้ตาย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 
ปุ๊บ เหลือพุ่งอีกครั้งหนึ่งใช้แม่งสุดๆไป เรายังมีสิทธิ์ได้เปรียบอยู่ออมใจเย็น แล้วเราจะได้เปรียบด้านอะไร เอ้ยออมเก็บเก็บออมเก็บเออ ยึดแม่งเลยของบ้านมันอ่ะยึดบ้านเราอย่าบ่อยไปละ ตีป้อมมัน
นายเล่นลุงกูใช่ไหม
ตีป้อมมัน ตีป้อมมันตีป้อมมันตีป้อมมันตีมาถอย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  ถอยถอยก็มาถอยก็มา
ทันไหมล่ะ
แล้วไงล่ะจ๊ะ
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฉียวเว้ยไม่โดน้
ส่งจูบพิฆาตให ส่งจูบพิฆาตให้ ยังไงเพื่อนตกหลุมรักยัง อ๋อเพื่อนไม่ตกหลุมรักกูหน่อยเหรอ
อีมังกรมันอยู่ไหนวะ
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ไงส่งจูบพิฆาตมาหาแล้ว เลยมันเลยมันเลยมันยิงมันอันติไปไหนออม
ก็มันหลับอ่ะเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราใกล้ตายละเราใกล้ตายถอยก่อน
อย่าอย่าอย่า
เอ้ยเฉียวตูดยัดเถอะ
มีเลือดขอนะขอนะขอ เลือดจะไม่พอละ
ไม่
โอเค thank you
เนี่ยเบียร์มาอยู่ใกล้เขามามานี่มานี่
นะ โอเคมีฮิว ไปไปลุงกระทืบแม่งต่อ เอ้ยมีเลือดพอ
เก็บเลือดเก็บเลือดก่อนบ้าน
เอาเข้ามาหาเองแบบโง่
แล้วไงจ๊ะ แล้วไงจ๊ะอ้า
รู้เดียวว่ากูเฉียวของมึงเว้ยยังไม่โดน
โอ้เกือบตาย
ๆเฮ้ยถ้ากูใช้ติเป็นมึงมึงตายหาแล้ว
ก็บอกอยู่มันเล่นยาก
มึง
มังกรสนใจเราหน่อยดีเลือดเราเหลือแค่นี้สนใจกูหน่อย
เมื่อกี้มึงโดนระเบิดใช่ปะ
เอ๊ะ
สนใจกูหน่อย เออ แค่นั้นก็จบ
อ๋อกูได้ยินเสียงอยู่นะ
ยิงมันเลยยิงมันเลยหน้าป้อมเนี่ยยิงเลยอ้อม
อย่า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 
โอ้ไม่สู้อ่ะ
ไม่ มันยิงเขารอบเดียวเขาก็ตายแล้วเลือดเขาเหลือแค่เนี้ย
ไหว ไหวอยู่ในป้อมอ่ะฮะทำให้มันสตันได้โดยที่ปล่อยมัน ปล่อยอะไรอ่ะหุ่นยนต์อ่ะ
จะทำให้กูสตันเหรอ ฝันไปเปล่า
อ้าวอ้าวพูดอย่างนี้แปลว่าอยากหาเรื่องอะไรของจริง
มีแต่มึงคนเดียวนะที่ทำให้กูสตันได้ออมหมดสิทธิ์
อ่า
พูดอย่างนี้หาเรื่องกันชัดๆ
กูเริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดไงก็ไม่รู้
พูดอย่างนี้ป้อมมึงหายแน่ พูดอย่างนี้ป้อมมึงหายแน่บอกเลย คิดแล้วว่ามันกันป้อมได้
โอ้โห
เจ๋ง สวยมากสวยมากสวยมาก
เป็น เป็นไงล่ะ
โอ้โห
มึงว่ากู
เจ๋งสวยมาก
ถึงกับเจ็บ
เป็นไงล่ะ stun เจอยังเจอยังออม
โอ้ โห
stun ได้ เจอยังมังกร
<laughs> มึงว่ากูใช่ป่ะเออได
อ่ะเดี๋ยวบอกว่าออ้ม stun ไม่ได้ไงมังกรทำไมเมื่อกี้เห็นโดนเต็มเต็มหน้าเลยนะเพื่อน
หืม ผมนี่เจ็บเลย
แป๊บนึง
มึงจะเล่นอย่างนี้กับกูใช่ไหม
Back.
เออเพื่อนขอยืมเลือดหน้าบ้านหน่อยนะขอบใจ ตีป้อมแล้วตีป้อมแล้วตีป้อมมันตีป้อมมันแล้ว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 ตีป้อมมัน
<laughs>
ตีป้อมมันช่วยกันตีเออลูกกระทืบป้อมมันเย้ ได้แล้วดึกป้อม
กูว่าตอนนี้มึงชนะกูกันแน่เลยวะ
อะไรวะมึงไล่คิวแต่ออมกับกูอ่ะโอ้ไอ้ยมันคิวออมมากกว่าเราวะ เฮ้ยใจเย็นดิพวกกำลังดูตะกออยู่อย่าเพิ่งรีบ
โอ้
ติดตัน
อือหือ
<laughs> ยังไงเจอยังติดตัน อ๋อมันคิวเรามากกว่า เฮ้ยเมื่อกี้ใส่ skill ไม่โดนอ่ะเพื่อนลองใหม่หรอ เฮ้ยเพื่อนใกล้ตายแล้วทำไมไม่ยอมตายอ่ะ มาตายแล้ว มาตายเร็วตายเร็วมาตายเร็วเร็วมาตายเร็วเห็นแล้วหล่ะใช้ ulti
นี่ กูใช้ไปแล้วมึงมึงใส่กูแน่
แล้วไง
<laughs> มึงใส่กู
แล้วไงแล้วไงอ่ะ เอาดิ
อ๋อฮะ
เก่งมาก เขาเรียกว่าตัวล่อ
เออ
บอกแล้วทีมอ่ะทีมคนเดียวอ่ะเขาไม่เรียกกัน แต่ว่าเป็น solo player เหมือนคิริโตะดิไม่สวยเลย
อืม
นี่เก็บฮิวให้หมดให้เดี๋ยวเก็บฮิวทีมเองให้หมดเลย ไม่ต้องขอบใจนะเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยว
เออมึงบึ้มมึงมึงบึ้มกูเลย
ตีมาไอ้นี่ให้ไอ้มินเนี่ยนให้หน่อย
ไม่ตีหรอกฆ่าไม่ให้หมดเลย ได้ละ Nexus ไอ้มันจะมาคิดว่ามันจะมาแก้แค้นเราแล้วถอยถอยออมออม ออมถอยเลยของออมอ่ะ
โอ้ยกูอยู่กับที่ไอ้
กูขอล้างแค้นให้ออมก่อน
เพื่อน ให้กูให้กูตีฟรีคิดดีแล้วเหรอเพื่อน เพื่อนให้กูตีฟรีคิดดีเหรอเพื่อน กูถามมึงแล้วนะกูถามมึงแล้วให้กูตีฟรีมึงคิดดีแล้วเหรอเพื่อน ไม่ฟังกูเองนะช่วยไม่ได้
กูไม่เคยฟังอะทำไมอะ
บอกแล้วออมอ่ะ
ไอ้คนอย่างฉัน
ออมมันก็แค่ นั้นแหละ
ไม่เคยฟังแต่กลางวัน
คนตีฟรีเจ็บกว่าคือคนนี้เว้ย damage ตกทอดมาคนนี้หมดเลย
They're mine now.
เออท่าแรกกูสามารถฮิวตัวเองได้ด้วยนี่หว่าลืมอ่าน ช่างมันเถอะ
มึงไหล มา
จบแล้วเพื่อนยอมแพ้ซะ ฉันให้นายกดยอมแพ้ ดีกว่านายเสียหน้านะ ฉันให้โอกาสนายแล้วนะจะกดไหม
อย่าโจมตีกูนะเฟ้ยกูไม่รู้เรื่องกูเป็นเด็กใส่ซื่อบริสุทธิ์
ลงมาเลย บอกแล้วจะจูบพิฆาตยังไงผู้ชายก็ไม่รอด
Oh no.
ลูกชายทุกคนต้องอวยให้กับจิ้งจอกสาว
ถ้ามันเป็นที่เก่าสาวในชีวิตจริงมึงมึงถวายได้วิญญาณเนี่ย
เฮ้ยเฮียไม่ อย่าอย่าเหลือเขามีชีวิตจริงอะอย่าเหลือ ถอยอ้อมถอยถอยอ้อมถอย
<laughs>
ไปกลับบ้านกัน
เลือดกูเริ่มหมดเก็บเลือดกินตรงนี้ก่อน
ไปไหนอ่ะ
ไปเก็บ
ไปไหนกลับบ้านไปฟื้นเลือดได้เหรอ
เก็บให้หมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเหลือไว้อันนึง
เก็บบ้านมาให้หมดเว้ย
เดี๋ยวเหลือไว้อันนึงเดี๋ยวขออันสุดท้าย
อ่ะ
อ้าวเพราะมานาต้องการมานาไง อ๋อต้องการเลือดเราต้องการมานาโอเคพอดีพร้อมกันเลยพอดีกันอยู่ อ่าแบ่งส่วนเป๊ะแต่มานาหอมเต็มไม่งอน
ทำไมมันมีเส้นสีแดง
เฮ้ยมันเปิดอันติมันเปิดไอเนี้ยเขตสีแดงๆเนี่ยคืออันติของมันอย่าเข้าไปใกล้เราควรจะอยู่ตรงนี้ก่อนรอโอเคหมดละไปเข้าบ้านมัน
ยังไม่
มังกรในภาพสิ่งอย่างนะอย่าลืมสิว่าอันติมันมองเห็นได้
เออ
หรือนายไม่รู้
ไม่รู้
เพื่อนนายไม่ยอมอ่านให้ดีๆอ่ะระวังบอกแล้วระวังตกหลุมรักหญิงสาวเอ้าเอามันตีไปวะ
เอ้า ไม่ก็กำลังใจนี่อยู่แต่ว่า
ออมเอามันออมจัดการมันออมจัดการมัน นี่พุ่งเข้าหาเลย
เอา
เห็นผู้ชายดีกว่าตาย
เออโดนป้อมยิงเหรอเออเออเออ
ป้อมมันยิงเจ็บกว่าเราต้องทำใจ
เอ้ยมึงถล่มป้อมกูเลยก็ดีนะ
ไม่เอาเดี๋ยวจะถล่มมึงก่อน เดี๋ยวปล่อยให้คิ้วถล่มป้อมเดี๋ยวกูจะไปถล่มมึง โอเค
อีกสิบสี่วิ
ไปไปไป คลิปตีป้อมไปนะ
เขาโกรธมังกรตรงไหนวะตอนที่แบบมันว่าเขารู้สึกเขาฮึดขึ้นแล้วอยู่ดีเขาก็ยิงใส่มันโป้งตายเลย
หื ลืมไปว่าป้อมน้ำแม่งยิงสองทีตาย เฮ้ยเหลือแต่หางเหลือแต่หาง ตัวหายเอาหางปิดตัวไว้ ยัง เชื่อว่ามังกรจะตายเพราะมีเนียน
ถูกต้อง
เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เปิดอันตีไม่เข้าเลยมังกร
โอ้โหเมื่อกี้กูไม่เข้าโว้ย
ออมอันตีไปเลยออมยิง
อย่าพึ่งสิยังไม่ถึงมันเลย
ยิงไปเลย
How
เธอเชื่อมั่นในตัวเราดิเธอต้องยิงถึง ปั๊มนั่นแหละสวยงาม จีจี
เดี๋ยว
ครับ
เนี่ย
<laughs> จีจีครับจีจี จีจีเลยอย่างนี้
แม่งแบบอือหือง้างซะเต็มที่เลย
ออกแล้ว